ครับผมก็ขอสวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Mr. IH นะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปทำกระปุกออมสินนะครับ จากขวดน้ำพลาสติกนะครับ ซึ่งจะมีวิธีการทำยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเพื่อนๆตามมาดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ